วันหยุดประจำปี
เรามาไหว้พระก่อนนะครับ วันนี้เราพาเดินทาง
ใช่ค่ะโอ้ยแสบตา
เราจะพาเดินทางทั้งทริปเลยครับ ดูความสนุกสุดมันของเรา สาม วัน สอง คืน
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราไม่ได้มารีวิวรถนะ วันนี้เรามาทำอะไร เรามาไหว้พระก่อนนะครับ
วันหยุดประจำปี
วันนี้เราพาเดินทาง
Okay.
โอ้ยแสบตา
เราจะพาเดินทางทั้งทริปเลยครับ ดูความสนุกสุดมันของเรา สาม วัน สอง คืน ที่ปราณบุรี ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครอ่ะเรามาไหว้กรมพระกรมหลวงชุมพรก่อนอ่ะ
สาคร ใช่ข้างในเขาถ่ายได้ไหมอ่ะ
น่าจะถ่ายได้นะ
ถ่ายได้ปะงั้นก็ตามมา
โอเคไปเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ อ่ะทุกคนวันนี้เราจะเราได้มาที่ร้านอาหารครับ แต่เขาบอกว่าให้เราไปจับปลาตีนกินเองนะ เพราะเขาไม่มีเมนูปลาตีน เราก็เลยต้องลงไปจับปลาตีนเพื่อมากินเองนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารอะไรนะเคียงทะเลอ่าเป็นติดป่าชายเลนวิวบรรยากาศดีๆอย่างนี้ครับทุกคนแล้วก็จะมีปลาตีนเดินติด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 อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะประมาณนี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของทีมงานที่สาขาระยองเขาแต่ละสาขานะ
Okay.
วันนี้เรารวมตัวกันหน่อยเพราะว่า เราจะต้องไปเซอร์ไพรส์วันเกิดบอสอัมครับทุกคน นี่สนุกแน่บอกเลย เราจัดแบบอลังการมากอะจัดเป็นธีมที่แบบโหเห็นแล้วต้องว้าวครับทุกคนรอติดตามชมได้เลยนะ การเซอร์ไพรส์วันเกิดของบอสเราในครั้งนี้นะครับ ทุกคนที่ปราณบุรีเลอเบตามนี้แหละครับ ไปชมบรรยากาศรอบๆ
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really
อ่ะสถานที่ต่อไปที่เรามาก็คือวัดถ้ำหลวงนะครับ ดูดิ บรรยากาศเหมือนในหนังเลยอ่ะมามาเราตามมาตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อย
เรื่อยๆเราดูบรรยากาศทางเข้านะทุกคน
ๆโอ้ Amazing เหมือนในหนังเลย เหมือนแบบอะไรนะ ช่วยเหลือหมูป่า สิบสามหมูป่า <laughs> โอเคพลาดพิงไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบคันกันไปเลยเอ้ยรอบคันอะไรหรอ
And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get it.
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว
ที่ไหนคะพี่ไอ
เลอเบครับ จังหวัด
เลอบี
ปราณบุรี
โอเค
วันนี้เราจะไม่ไม่ได้รีวิวรถนะนี่ อาจจะให้ดูนิดนึง ปราจีนบุรี ไม่ <laughs> ใช่ปรา
เราอยู่ปราณบุรี
<laughs> ประจวบ
จังหวัดปราณบุรี
ขับรถนานไปหน่อยนะ โอเค วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวรถนะครับ เราจะมารีวิวบ้านให้ชมกัน นี่เราเหมาหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่หลังครับ
ใช่
ให้สำหรับครอบครัวอัมโฮมคาร์ของเราไป เดี๋ยวไปดูบ้านกันดีกว่า มีอะไรบ้าง
ไปค่ะ ตามมา
มีจักรยานด้วย
จักรยานยางแบนเวอร์
เฮ้ยแบนเขาแถบเขาให้เราขี่ได้
แบน เอาลองดูไปลองลอง
โอ้โห อย่าขี่เลยเหนื่อย <laughs> โอเค นี่เปิดบ้านมาครับ อ่า จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นห้องอะไรอ่ะ
เข้ามาค่ะ
เริ่มมาจากห้องนี้เลย
อุ๊ยเอ้า
ห้องนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย อันนี้เป็นห้องน้ำครับ
ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำรวม
อ่า ห้องน้ำรวมสำหรับใครที่จะมาอาบน้ำก็ได้ มาทิ้งช่องก็ได้ แล้วก็ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้อง นอนสองเตียง โอ้โห หรูหราหมาเห่ามากทุกคน เป็นส่วนห้องนอนนะครับ มีสองเตียง แอร์เย็นฉ่ำอ่ะ เหมือนเขาแบบเปิดแอร์เตรียมพร้อมต้อนรับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปฟ้องพาไปดูในด้านล่างก่อนละกัน
ต้องค่ะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นชั้นสอง
ใช่เร็วๆผมอยากเดินมาแล้วเร็วมาตามมาตามมาตรงนี้ผมชอบมากเลย
ไป
อ่าก็จะมีเป็นเหมือนี่เคาน์เตอร์บาร์นะคะ
น
ตรงนี้
อ่ามีตู้ยง มีตู้เย็น มีที่ทำเอาหงอาหารนะครับทุกคน
ในตู้เย็นมีอะไรให้เรากินไหม
ในตู้เย็นเปิดมาจะเซอร์ไพรส์ไหม
ตาเดะ
อู้
ว้าว
มี welcome drink ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเอ่ออาซาฮี แล้วก็ โอ้โห มีช็อกโกแลตด้วย มีเป๊ปซี่ด้วย เอาไปทุกคน ไปต่อกันเลย
แล้วก็มีตู้เก็บของเก็บอะไรปกตินะคะ
โอเค เราเก็บไว้ก่อนนะ
อ่ะเก็บไว้ค่ะ นี่ตามมาตามมาตามมาแล้วก็นี่เลย
ไปแล้วก็หันไปฝั่งนี้ ว้าว นี่คือที่สุดแต่ก่อนจะไปดูต้องดูตรงนี้ก่อน
นี่คือที่สุดแต่ว่า ใช่ค่ะ มา
เปิดมานี่เป็นห้องรับรองนะครับเหมือนห้องรับแขกเข้าไปเลย
โอ้ห้องรับรอง อ่ะ
ให้ชมเป็นไง โอ้โหหรูหรา
อันนี้แค่ห้องรับรองนะคะไม่ใช่ห้องนอนนะแบบว่าอยากจะนั่งคุย
แต่ก็นอนได้อะถ้าเมา
ถูกต้อง
แล้วก็เปิดม่านเนอะถ้าเปิดม่านเราก็จะได้เห็นบรรยากาศนะทุกคน
<laughs>
โอ้โหสวยมากเลย สวยมากอะบอสอัมเราใจป้ำสุดๆเลย
จริง สุดปังบารังบังปี้
เป็นไง เราต้องขายเท่าไหร่ถึงจะได้มาเที่ยวขนาดนี้ลองคิดดู
อืม
เออ
เนาะนะพี่แอนเนาะ
อ่ะดูไปนี่ครับก็จะเป็น
นี่ค่ะ
สระน้ำของเราแล้วก็จะเจอกับวิวทะเลสวยๆแบบนี้ แต่จะเดินเหนื่อยนิดนึงนะเพราะทะเลมันอยู่ไกลน้ำมันมันน้ำมันลง
น้ำมันลงแต่ช่วงเย็นเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเฮ้ยแต่ผมจะบอกเลยให้ที่เห็นบ้านเราเมื่อกี้เราไม่ได้แบบแยกนะนั่นเห็นต้องเดินตามมาหนู
อ่า เออ เออนี่มาดู
บ้านเราแบบว่า
บ้าน เราก็คือเหมาหมดอ่ะสี่หลังอ่ะ
ใช่
พาไปดู
ตรงนี้ก็จะมีบาร์ให้นั่งแบบว่าใครอยากเป็น
นี่
พี อาร์ นะคะวันนี้เดี๋ยวฟองรับบทเป็น
อ่าเชิญเลย
พีอาร์ เชียร์เบียร์เอง นี่เห็นไหม
นี่แล้วนี่ก็นั่งดูวิวทะเลได้
อีกนิดเดียวนี่อันนี้เราเจออีกบ้านแล้ว
และนี่ พอมาอยู่ด้านหลังนะครับ เราจะสามารถทะลุไปทุกบ้านได้หมดเลยนะครับทุกคน
ต้อง
อันนี้ก็จะเป็นบ้านของสาขากรุงเทพ
กรุงเทพใช่ค่ะอันนี้ก็ของ
อ่าแล้วก็ระยองแล้วก็สาขาปลวกแดงสะพานสี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยอ่ะ
แล้วแล้วระยองกับปลวกแดงสะพานสี่ไม่ใช่ที่เดียวกันเหรอ
เออมันก็คือระยองเหมือนกันนี่หว่า
เออ แต่ว่าจำนวนคนเราเยอะไงเพราะเรามีผู้ติดตามหนึ่งคน
อ่าใช่สามารถพาผู้ติดตามมาได้ด้วย โอ้โหครอบครัวเรามันสุดขนาดเนี้ย
ใช่อุ้ย พอฟองยังขาดผู้ติดตามอยู่นะใครอยากเป็นผู้ติดตามฟองก็ ทักมา
<laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวดูความสนุกช่วงเย็นของเราดีกว่า จะมีเกมกิจกรรมมีการเซอร์ไพรส์บอสอัมด้วย
โอ้โห ใช่ ใช่พี่อำยังไม่รู้นะอันนี้เซอร์ไพรส์แน่นอน
ยังไม่รู้นะ โดนแน่โดนแน่บอสโดนแน่พี่อัมอะ
ไปไป ใครโดน โอเคก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนเล่นกิจกรรมดีกว่า ไปเลย
ไป
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
จังหวัดที่พี่น้อยเกียรติ จังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้ปราณบุรีปราณบุรี อ่าที่หนึ่งก็จะเป็นสาขาสะพานสี่นะครับผมแล้วก็ที่สองก็จะเป็นสาขา
ของเทพ
ปลวกแดง
ได้ที่สามเนาะบทลงโทษคือทุกคนเลยนะคะ เรียงหน้ากระดานนะคะเริ่มจากวัดใหญ่ของเราเลยนะคะ ขโมยเนาะ ตามมากเลย
All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
ได้มาหรือยังคะสาขาปลวกแดงมีนนท์เนมแล้วก็น้องแอมนะคะสาขา โอ้ยก็จะเกมของเราคือเราจะมีหมวดอักษรให้กอไก่ถึงฮอฮูกสาขาไหนเร็วก่อนจับก่อนชูขึ้นมาแล้วก็ ให้คำตอบลงไปนะคะ หมวดที่เราให้มาคือหมวดร่างกาย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I In the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
เออคือคือคือตรงนี้ต้องขอบคุณเนาะเป็นการละลายพฤติกรรม ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้แกล้งใครไม่ได้อะไร แค่แบบปกติเลย พวกเราอยู่ร่วมกันนะครับผม เดี๋ยวให้เวลาพวกเราครึ่งชั่วโมงนะครับ เราอัธยาศัยเลยแล้วก็บางทีจะเดินเล่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปอาบน้ำก็ได้สำหรับเพื่อนบางคน เพราะทีมงานตอนกลางคืนคือฟ้าขาว ใครจะใส่แบบไหน แล้วแต่นะครับ เบื้องต้นขอให้มีสีขาวสีฟ้าด้วยนะครับ
Happy birthday Happy birthday to you. เอ๊
Happy Happy Birthday น่าหื่นมากเลย รูปดีๆก็มีไม่เอามาวะ
แผนรวมๆดิแผนรวมๆ
Happy Happy Birthday Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ดึงเลยดึงเลย
ไม่มีแบงค์พันเหรอ พี่อัมพี่อัมรวยแล้วพี่อัมไม่ต้องเอาครับ บัตรอาบอบนวดหรือเปล่า ทำสนใจเลย อันนี้ใครวะ ไอ้ฟ้องไก่ฟิล์ม
อุ้ยฟ้องกับฟิล์มจะอยู่ด้วยกันได้ไง
นี่ เอาละละละมีความสุขมากๆเลยรวยอัน อ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้จังหวัดปราณบุรีมิตรภาพไม่เคยจางหาย
หายไม่ติดหี
โอ้วันเกิดเลย ใส่ใจบอสเอ้ย
ต้องไปพอแหละ
มิตรภาพไม่เคยจางขอให้บอสมีความสุขมากๆครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying.
น้องชื่ออะไร
ไม่ได้เนาะ สองฝาสองฝา สองฝาน้องบอกมา โอเคทำไม
ไป
ไม่ได้บอกนะ ไอ้เฟรนบอกไหมเฟรนกระซิบมาสองฝาได้
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อแจ็คชอบทำท่า ชอบทำท่า เอา สิบวิ เอางี้นับพร้อมกันห้า สี่ สามสองหนึ่ง โอเค สามสี่
เอาอีกเออ กดอีกเออ เออ เอาอีกเออ เออ
How you like that? Da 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 da.
อ่าวันนี้เราก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับพอดีว่าเรามาที่เอ่อโรงเรียนเด็กพิการซ้ำซ้อนครับ
ใช่แล้ว
ที่ชะอำ
ใช่
อ่าก็อยากจะประชาสัมพันธ์ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในเนาะวันนี้เรามาทำอะไรเจษ
วันนี้เราเอาของมาบริจาคให้น้องๆนะคะ น้องๆเป็นเด็กพิการซ้ำซ้อนเนาะพี่ไอ
พิการซ้ำซ้อนครับ
ใช่
นี่แหละ ช่วยกันช่วยเหลือได้ก็ช่วยเต็มที่เลยครับ
โอเค
ดูบรรยากาศภายในว่าชีวิตของน้องๆเป็นยังไงเขาทำอะไรกันบ้างวันหนึ่งเรียนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศบริจาคของกันครับ
ไปไปดูกัน
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate.
ท่านที่นี่ด้วยนะครับที่ให้โอกาสทาง ให้โอกาสกับน้อง ขอบขอบคุณนะครับที่ที่ ที่อุทิศตัวเองมาดูแล ทำเรื่องดีแบบนี้ และ ก็ก็เราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มามอบของเล็กๆน้อยๆให้กับ อยากเป็นกำลังใจให้กับ ทีมและคณะทำงานรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ พูดไม่ออกจะร้องขอบคุณครับ
Said meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future.
สาวสาวสาวสเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์สาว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 เตอร์สาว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 สเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์สาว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 สเตอร์สาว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 สเตอร์
ยอยอยออาปาอาปาปาปายอยอปายอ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 ยะยะยอยอยอแฮยอยะแฮยอยอยะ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 
ออกกำลังกายกินผักผลไม้แล้วก็ออกกำลังกาย No sad, no mad, no worry. Do exercise, not just go party. Are you ready to be number one? You can do it, you can do it, you can do it from your heart. You can do it for your healthy, wealthy, happy. Are you ready? Be like me. It's all about determination, your motivation, your dedication will be your power. Do it jogging, do it swim, going to gym. Don't forget to shower, bitch. เตรียมตัว ไปซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายหน้าหน้าแล้วหลังหลังแล้วหน้าแล้วหน้าแล้วหลังหลังแล้วซ้ายซ้ายซ้ายแล้วขวาซ้ายฮะเฉียงเฉียงเฉียงเฮ้ยขวาขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้าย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 ขวาซ้ายขวา
ฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย